ถ้าคุณไม่เอารูปผมไปแปะเนี่ย ยังจะต้องนำสืบกันในชั้นศาลอีกว่าคุณหมายถึงใคร แต่นายตำรวจที่ไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวันอังคารและคุณมาพูดวันพุธเนี่ยมันก็มีแค่2 คน
ครับ
แล้วก็ ท่านวิชัยสังประภัยก็กำลังแจ้งความที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
รายการโอ๊ค วีไอพี ขอเป็นสะพานบุญเรียนเชิญ FC ผู้ใจบุญทุกท่านนะครับร่วมบริจาคสมทบทุนค่าอาหารกลางวันให้กับน้องๆโรงเรียนวัดฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีและร่วมบริจาคเงินบูรณะห้องน้ำโรงอาหารและอาคารเรียนที่ธนาคารกรุงไทยบัญชีที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่จังหวัดปัตตานีนะครับตอนนี้ก็ได้สร้างดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม
สวัสดีครับผมโอ๊ค วีไอพีครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ FC ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินครีมแต่งผมดำตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่น้ำยาย้อมผมและก็ไม่มีสารเคมีที่เกี่ยวกับน้ำยาย้อมผมนะครับวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นใดนะครับเนื่องจากครีมเมลินนั้นมีส่วนผสมของสารบำรุงสุขภาพเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็หวีจะทรงได้ตามต้องการนะครับเส้นผมจะอยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องล้างออกเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละ390 บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
พอดีก่อนมาไม่มีประเด็นนี้ท่านผู้ชมท่านเรวัชได้ไปออกโหนกระแสมา แล้วไปพูดคุยมีพี่แต้มีท่านปรเมศไปพูดคุยวิเคราะห์
อาจารย์ปรเมศและทนายแก้ว
เหมือนเรื่องของลุงพลป้าแตนก็ไปออกความเห็นวิเคราะห์ข่าวกันเผอิญว่ามี ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งท่านไปไลฟ์สดด่า
ครับ ครับ
แล้วขึ้นรูปท่านรูปพี่แต้มรูป
ครับ
ท่านปรเมศ
ครับ
ครบเลย เกิดอะไรขึ้นครับอันนี้เรื่องนี้
มันชื่อไอ้ชายปากแปรอะไรก็ไม่รู้นะแต่ชื่อจริงชื่ออะไรผมรู้หมดละ
ชื่อ ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไร
เอ๊ะไม่รู้ว่าเขาลบไปอย่างไรดูก่อน
ไม่รู้ฮะนี่ผมก็เลย ผมไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวันที่20นะครับ
ครับ
ทางคุณหนุ่มโหนกระแสก็เชิญมา วันนั้นเนี่ยผมไปรายการนี้นั่นครับ ไปไอ้สมาคม สภาตำบลสภาองค์กรชุมชนระดับตำบลที่เป็นตัวแทนจังหวัดละ2 คนเข้ามาเชิญผมไปในฐานะ เป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจกรตลนะครับ
ครับ
ซึ่ง เป็นตัวแทนชาวบ้านนะครับมาเป็นกรรมการมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากับผมเลยนะ
ครับ
เราก็ไปคุณหนุ่มก็เชิญไปออกรายการด่วนเลยรายการลุงพลเพราะว่าเป็นวันที่ศาลจะตัดสินนะครับ
ครับ
เขาก็ถามความเห็นผมเพราะว่า ทางทีมงานทางช่องเขาบอกว่าลุงพลหลุดแน่
ครับ
ลุงพลหลุดแน่ นะครับกระแสข่าวมาว่าลุงพลหลุดแน่
ครับ
มีทนายบางท่านก็บอกลุงพลยังไงก็หลุดถ้าลุงพลติดเนี่ยท่านจะไปขายเปลี่ยนอาชีพไปขายประมงปลาหมึกอะไร
ครับ
เขาก็มีความเชื่อมั่นว่าหลุดผมก็พูดก่อนศาลจะตัดสินว่าผมว่าติด 100% ข้อหาแรกที่เขาตั้งข้อหาฆ่าพรากข้อหาที่สองคือพรากเด็ก
ครับ
ข้อหาที่สามทอดทิ้งข้อหาที่สี่คือซ่อนเร้นอำพรางศพ
ครับ
ผมบอกข้อหาแรกเนี่ยอาจจะหลุดนะข้อหาฆ่าโดยเจตนาเนี่ย ก็บอกกับดร.นก ที่เป็นเลขาของคุณหนุ่ม ที่มารับผมและนักข่าวหลายๆช่องก็บอกว่าผมมั่นใจว่าติด 100% เลยนะฮะจากประสบการณ์ผมที่ทำคดีมารับราชการมา 42 ปีเนี่ยนะ
ครับ
โดยผมไม่รู้จัก ไอ้ นายชยพลนี่นะฮะไม่รู้จักป้าแตนป้าเติ๋นอะไรก็เป็นคนไม่ได้ไปติดตาม ข่าวอะไรเราวิเคราะห์ไปนะครับ ระหว่างออกรายการศาลก็ตัดสิน มาพอดีว่าตัดสินจำคุก 20 ปีข้อหาแรกคือข้อหาฆ่าเนี่ยศาลท่านไม่ได้ลงข้อหานี้แต่ศาลท่านบอกว่าการที่นายชยพลพาเด็กไปแล้วไปทิ้งเด็กอยู่บนเขารู้อยู่แล้วว่าเด็กจะต้องตายเพราะเด็กมันลงไม่ได้เด็กแค่3 ขวบ
ครับ
นะอดน้ำอดอาหารตาย ท่านก็ว่า ทำให้คนอื่นตายโดยประมาท
ครับ
ลงโทษเต็มที่เลย10 ปี ส่วนข้อหา พรากเด็กไปเสียจากบิดามารดาลงโทษเต็มที่เลย10 ปี
ครับ
นะครับส่วนข้อหาทอดทิ้งเด็กมันโดนข้อหาฆ่าโดยประมาทไปแล้ว
ครับ
ข้อหาที่3ก็ ไม่ได้ลงข้อหาที่3เพราะไปลงโทษหนัก ข้อหาแรกไปแล้วนะครับส่วนข้อหาซ่อนเร้นทำลายศพเนี่ย
ครับ
ศาลท่านไม่ได้ลงตรงนี้นะครับ เท่ากับว่าลงเต็มคราบเลยเต็มแม็กเลย20 ปีนะฮะ ผมก็วิเคราะห์ไปแต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมพูดว่าผมไม่เข้าใจว่าสังคมเดี๋ยวนี้ทำไมไปชื่นชม คนร้าย ผู้ต้องหา นะครับมาเป็นเซเลบเป็นดาราดังกันไปเลย
ครับ
ผมกลัวว่าเด็กรุ่นต่อไปเนี่ย เกิดใครไป ฆ่าคนแล้วก็หิ้วหัวโชว์มันไม่คิดว่าไอ้คนนี้เป็นพระเอกและเลียนแบบกันเหรออย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็วิพากษ์วิจารณ์ไป ตามความเห็น ก็มีนายเนี่ยชื่อนายอนุชิต นายอนุชิตทองหนองยาเนี่ยไปออกรายการ ไปออกช่อง YouTube ช่องมาดามจัดให้
ครับ
ไม่ได้เอ่ยชื่อผมกับไม่ได้เอ่ยชื่อ ท่านแต้มพลหมึก ตีวิชัยแต่เอารูปผมไปแปะด้านขวามือ
ครับ
ด้านซ้ายมือก็เป็น ท่านแต้ม
ครับ
ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นรูปของคุณหนุ่ม
ครับ
นะครับ แล้ว ก็พูดฮะ
ครับ
เอารูปเรวัตเนี่ยเอารูปเรวัตขึ้นเต็มเลยเนี่ยแถบเนี่ย และคุณหนุ่มแล้วก็ท่านแต้มและตัวเขาเนี่ยพูดอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ว่าตำรวจชั่ว ตำรวจเลวโดนคดีตอนพวกมึงโดนคดีอะไรอย่างไงว่าไปเรื่อยรายละเอียดอยู่ ในคลิปอยู่ใน YouTube ผมก็เก็บแล้วนะครับ ชีวิตผมเนี่ยไม่เคยไปแจ้งความดำเนินคดีใครเลยนะไม่ว่าใครจะด่าจะว่าจะอะไรนะครับแต่ผมมองว่าคดีนี้มันเป็นที่สนใจของคนทั่วประเทศนักข่าวยูทูบเบอร์ไปติดตามข่าวลุงพลเนี่ยมา3 ปีเต็ม
ครับ
สังคมมันเปลี่ยนกลายเป็นคนร้ายกลายเป็นพระเอก ในเมื่อศาลลงโทษตัดสินแล้วคุณเป็นยูทูบเบอร์คุณไม่ใช่ชาวไร่ทำไร่ทำนาคุณเป็นยูทูบเบอร์ และคุณมาออกรายการ ด่าจัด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 มีผู้หญิงอีกคนเดี๋ยวผมกำลังเช็คผู้หญิงอีกคนนะ ผู้หญิงอีกคนว่าชื่ออะไร ผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีอีกนะครับคุณจะอยู่ประเทศลาวหรืออยู่ประเทศอะไรไม่เป็นไรผมรอได้ กลับประเทศไทยก็น็อกเมื่อนั้นแหละนะฮะ
ครับ
ก็ผมก็ออกไลฟ์สดไป ว่าผมวันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 2566 เวลา 14:14 น.พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรเนี่ย
ครับ
คือบ้านผมอยู่ที่นี่ หมู่ 9 ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีผมไม่ได้แกล้ง แจ้งความนะผมมาที่นี่แล้วก็ ไอออสเนี่ยธนกรเนี่ยศรีบุญเรืองก็บอกน้าเขาลงคลิปด่าน้าเนี่ยผมก็เปิดดูเอ๊ะเราเสียหายเนี่ยนะฮะผมก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน ร้อยตำรวจเอกธรรมวัฒน์สุขีวัฒน์นะครับลงรับเลขคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคดีอาญา
ครับ
ในข้อหาหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เป็นครั้งแรกในชีวิตของเรวัตนะที่ไปเอาเรื่อง เพราะเดี๋ยวนี้คุณก็คือชาวบ้านผมก็คือชาวบ้าน เมื่อก่อนผมเป็นข้าราชการตำรวจไงถ้าผมไปแจ้งก็เอ๊ะเดี๋ยว ผมไปใช้สิทธิ์ความเป็นตำรวจไปนั่นหรือเปล่าแต่ที่จริงผมฐานะผู้เสียหายนะครับผมในฐานะผู้เสียหายณปัจจุบันผมก็คือชาวบ้านคุณก็เป็นชาวบ้าน และคุณเกิดพ.ศ.
อ่อนกว่าลูกลูกผมคนโตเกิด 2518 คนที่สองเกิด 2523 คุณอ่อนกว่าลูกคนที่สองผมอีกผมรุ่นพ่อคุณแล้ว คุณไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงชาวบ้านเขาฟังคุณไม่ได้เอ่ยชื่อแต่คุณเอารูปเรวัชไปแปะรูปวิชัยไปแปะชาวบ้านเขาก็รู้ว่าไอ้นายตำรวจที่ไปออกรายการโหนกระแสเนี่ย พวกคุณก็ชั่ว รับสินบาทค่าสินบนเฮ้ย การกล่าวหาอย่างเงี้ยผมเสียหายนะ ผมอดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดอดีตรักษาการผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ผมเสียหายนะครับ ระหว่างผมไลฟ์อยู่ก็ส่ง SMS มาจะชี้แจงไม่มีชี้แจง คุณไปให้การกับพนักงานสอบสวนกับไปให้การในชั้นศาลและไม่รับคำขอโทษไม่ต้องการเงินต้องการให้ศาลลงโทษจำคุกคุณ นะครับ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายหรือพวกจับโทรศัพท์เข้ามาไลฟ์สดอัด จะได้รู้ไง นะครับจะได้รู้และก็ดีใจนะครับ ที่ผมใช้สิทธิ์ทางกฎหมายผมไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ทางอารมณ์และนักเลง
สมมติถ้าเขา
นะ
<coughs> คุณอนุชิตเนี่ยเขาคุยกับท่านว่ามาขอโทษบอกท่านครับพอดีเจตนาที่เอารูปท่านไปแปะพอดีท่านกระแสดีเพื่อจะเรียกยอดวิวอย่างเงี้ยเป็นความผิดไหมฮะ
ไม่ ก็ยอดวิวก็ไม่เป็นไรได้ยอดวิวไปนะ
ครับ
ได้ยอดวิวไปก็คุณก็ไปชดใช้กรรมในคุกสิ นะครับ
ครับ
ศาล อาจจะเมตตาคุณ ลงโทษจำรอลงอาญาหรืออาจจะไม่รอลงอาญาก็ได้ผมเป็นคนมีชื่อเสียงนะ ผมไม่เคยเสื่อมเสียนะเรื่องอย่างนี้นะครับแต่คุณไปพูดเนี่ยและผมในฐานะปัจจุบันผมก็ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจที่จะให้ความเป็นธรรมข้าราชการตำรวจและชาวบ้านทั่วประเทศแต่คุณมากล่าวหาและสื่อคุณออกไปคนดูตั้งหลายหมื่นเขาก็เสื่อมศรัทธาในตัวผมครับศาลผมเสียหายมาก นะครับผมเสียหายมากส่วนเรื่องคดีแพ่งที่ผมเสียหายผมจะฟ้องร้องอีกฐานหนึ่งนะครับ และผมไม่ได้แกล้งมาแจ้งความที่กาญบุรีเพื่อให้คุณเดินทางจากขอนแก่นอุดรมาที่กาญบุรีเพราะผมพบการกระทำความผิดที่นี่
ครับ
บ้านผมอยู่ที่นี่ผมก็แจ้งความคุณก็เดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็จะมีหมายเรียกไปที่คุณ
ครับ
นะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองไม่มาก็ออกหมายจับนะครับ นะฮะ ผมก็จะต้องช่วยพนักงานสอบสวนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อไปเช็คว่าคุณเนี่ยหลบหนีอยู่ที่ไหนซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ผมไม่ได้ไปก้าวร้าวคุณนะถ้าเวลาผมไปตามเนี่ย นะผมอาจจะไปเฝ้าตามคุณเพื่อจะชี้ให้ตำรวจจับคุณไง นะ แล้วจะว่าเอ้ยเรวัชจะพาพวกไปทำอะไรไม่ใช่ นะครับผมรอให้คุณมีหมายจับก่อนนะครับแล้วผมจะไปตามตัวคุณเพื่อช่วยตำรวจจับ
ครับ
นะครับ มันทะลึ่งอะนะครับทะลึ่งอะ จะได้เป็นบทเรียนกับคนอื่นว่า ไม่ใช่คว้าโทรศัพท์มาได้ก็ไลฟ์เลยนะครับ แบบผมไม่รับคำขอโทษนะครับอย่าว่าคุณทำผมก่อนนะ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะ แต่คุณมารังแกผมก่อนนะผมไม่ได้รังแกคุณนะ
ครับก็นะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะครับพอดีเมื่อคืนนี้ผมก็ได้มีไลน์มี
เพิ่งไปแจ้งความมาวันนี้เอง
ใช่ฮะเมื่อคืนยูทูบเบอร์หลายช่องทักมาบอกโอ้เห็นคลิปยังเขาด่าท่านเรวัช
นะ
แล้วจังหวะผมขับรถกลับพอดีไปสัมภาษณ์ท่านพลตรีเจริญมาก็กลับก็เลยไม่ได้อ่านมาเจอเมื่อคืนนี้
ครับ
พอดีท่านเห็นก่อนแหละนะครับ
ก็หลานบอกนะหลานบอก
แต่เมื่อกี้ คุณยูทูบเบอร์อนุชิตก็มีทัก WhatsApp เข้ามาแล้วแหละครับแต่ว่า
ทักมาจะชี้แจงคลิปเต็มผมดูแล้วโอโท
ก็ แล้วแต่
ผมจบปริญญาโทปริญญาตรีนิติศาสตร์จบปริญญาโทตั้งแต่คุณเกิดอีกนะ ผมมีสามัญสำนึก นะครับทำคดีอะไรมาเนี่ยไม่เคยจับแพะ ไม่เคยจับแล้วศาลยกฟ้อง นะครับทำคดีเนี่ยทำมาเป็นพันเป็นหมื่นคดีนะครับวิสามัญคนร้ายมาก็เยอะ นะครับ ลูกน้องก็เยอะ ลูกก็เป็นตำรวจ4 คนเป็นรองอัยการจังหวัดก็คนหนึ่ง5 คนหลาน4 คนก็ตำรวจหลานเขยก็เป็นผู้พันทหาร ผมถือว่าผมก็มีชื่อเสียงที่ผมจะต้องปกป้องตัวผมเองนะครับ ใครทำกรรมก็รับกรรมไปนะครับผมไม่ให้อภัย นะฮะไม่ต้องการให้ขอโทษนะครับไม่ต้องการให้ขอโทษเพราะก่อนจะทำเนี่ยคุณต้องคิด
โอเค
นะครับคุณต้องคิดนะครับคุณไม่ต้องมาชี้แจง นะครับว่าไม่เอ่ยชื่อ ถ้าคุณไม่เอารูปผมไปแปะเนี่ยยังจะต้องนำสืบกันในชั้นศาลอีกว่าคุณหมายถึงใครแต่นายตำรวจที่ไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวันอังคารและคุณมาพูดวันพุธเนี่ยมันก็มีแค่2 คน
ครับ
แล้วก็ ท่านวิชัยสังประภัยก็กำลังแจ้งความที่กรุงเทพนะครับแล้วผมไม่รู้คุณหนุ่มกรรชัยช่องโหนกระแสเขาจะไปแจ้งความดำเนินคดีคุณด้วยหรือเปล่านะครับก็จะได้เป็น3
ครับ
คดีเพราะผู้เสียหายต่างคนกันไงแต่ผมคุยกับท่านวิชัยแล้วท่านวิชัยบอกเดี๋ยวแจ้งความที่กรุงเทพนะครับ
ครับมี 3 คน
รู้ จะเป็นทุ่งสองห้องจะไปแจ้งที่ทุ่งสองห้องนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีคลิปเดียวฮะนี่ก็มียูทูบเบอร์ส่งมาอีกหลายคลิปเลยฮะว่าที่มีการด่าท่านรับส่งรับสวยอะไรด้วยนะ ส่งมาเยอะ แต่เดี๋ยวก็นั้น
ไม่ฮะเดี๋ยวใครไปนั่นนะที่จริงผมไม่ได้อยากฟ้องร้องอะไรใครอะนะมายกเว้นใครมาท้ายิงเท่านั้นแหละไอ้นั้นก็จะไม่ไปแจ้งความนะจะไปตามที่คุณท้า
เนี่ยยังมีเนี่ย FC พันแท้ลุงพลฝากถึงท่านเรวัชกับพี่หนุ่มกรรชัยยังมีอีกคลิปหนึ่งนะอันนี้ท่านอาจจะยังไม่เห็นนะ
นะ ไหนนะ
อันนี้เพิ่งส่งมาล่าสุด
เดี๋ยวเพิ่งรู้
ลอง
เดี๋ยวเป็นใครก็จะได้แจ้งความอีก
ชมไปพร้อมๆกันเลย หรือเขารีบลบไปแล้วมั้งยังอยู่
ด้วยวัยวุฒิมันคุณวุฒิมันได้เยอะเวลาไปออกได้หลักหมื่นน่ะผมบอกให้ มันถึงไม่ออกกันจังเลยไง แล้วต้องพูดตามสคริปต์นะต้องใส่ร้ายนะ ขอให้เวรกรรมแม่งตกไปกับครอบครัวคนพวกนี้ กูแช่งแม่งเลยนะ โอ้โหที่คนร้ายเนี่ย แป้งนาโนดเห็นไหมโอ้โหแนะนำกันใหญ่เลยนะโอ้โห
เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวส่งมาให้โอ๊ตส่งมาให้ที
อันนี้คนหนึ่งอ่ะไม่ซ้ำกัน
ไอ้นี่ไม่ซ้ำกันเดี๋ยวจะไปแจ้งความจับไอ้นี่อีกคนนึง
มาอีกแล้ว ครับเดี๋ยวส่งให้
โอ๊ตเดี๋ยวส่งคลิปมาให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมเช็คเดี๋ยวเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นใครแล้วเดี๋ยวไปแจ้งความจับด้วย
ครับ
ในคลิปเมื่อกี้พูดทีแป้งนาโนดทำไม ไม่ไปตามจับ
ครับ
ก็กูเกษียณแล้วไงลองกูไม่เกษียณดิกัดไม่ปล่อยก็แล้วกันมึงจะหนีไปประเทศไหนกูก็ตาม มึงจะหนีไปอินโดมาเลเนี่ยเรวัตตามทั้งนั้นแหละจะหนีไปลาวเขมรพม่าเนี่ยตามคนร้ายไปได้ผมก็ไปได้
ครับ
นะครับ ไม่นั้นจะไปตามไอ้สิทธิ์ทองโป่งที่ลาวเลย
<laughs>
ฮะ กูไปสองคนกับลูกน้องด้วย
จำได้คดีนี้มัน
ต้องว่ายแม่น้ำโขงหนีกลับมาเพราะมันยิงได้อาก้านะมาเนี่ย
วาย หัว
ผมเกษียณแล้วไงแต่ถ้าผมยังไม่เกษียณผมมีอำนาจจับกุมมันก็ ไปแล้วก็ไม่เลิกกันแล้วกัน นะตามไม่เลิกกันแล้วกันนะครับ
นอกจากท่านตามไปแล้วท่านยัง ไปตามนอกท้องที่ตัวเองอยู่นะ ที่ผู้บังคับบัญชาถามเอ้ยเราอยู่สน.ไหน
หนีไปพม่าผมตาม42วัน มึงเข้าแบบผิดกฎหมายกูก็ตามแบบผิดกฎหมาย จนจบภารกิจกัน
ครับ
นะครับตำรวจไม่มีไปกับผม ผมก็ไปคนเดียวมีลูกน้องทหารพรานไปคน อดีตทหารพรานไปคนหนึ่ง ไปลาวก็ไปกับลูกน้องอดีตทหารพราน
ครับ
ไปกันสองคนแต่ตำรวจคือผมคนเดียว นะครับ ไปมาเลเนี่ยผมตามไป จับตัวจากปีนังมา
ครับ
แล้วผมเอาตัวผู้ต้องหากลับมาผมมาถูกจับที่อโลสตา
ครับ
โปลิสมาเลจับผมอะต้อง declare กันหน้าดูว่าผมเป็นตำรวจเซียม I am police เซียมคือตำรวจไทยมาเลเขาเรียกโปลิเซียมสยาม
ครับ ครับ ครับโพลิเซียม
นะครับ ก็ส่งตัวผมพร้อมผู้ต้องหามาถึงชายแดนไทย
ครับ
พอถึงชายแดนไทยบอกกูจับมึงได้เต็มที่แล้วคราวนี้ก็ใส่กุญแจมือ ไปคนเดียว
ครับ
นะครับไปคนเดียว นะครับ ยังไม่เห็นความบ้าผมแล้ว นะครับ มึงหนีไปฝรั่งเศสกูก็ไปฝรั่งเศสมึงหนีไปอังกฤษกูก็ไปอังกฤษมึงหนีไปอเมริกากูก็ไปอเมริกา
ครับ
นะครับจับไม่ได้ก็กวนตีนกันอยู่ที่นั่นแหละนะมาเนี่ย
เออ
เพราะคุณไม่รู้จักผมแล้วก็อย่ามาพูดว่านะครับ
เดี๋ยววันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมครับท่านเรวัช กลิ่นเกษรเนี่ยผมมาเดินทางมาที่ไร่วันนี้ ตอนนี้ ท่านไปไลฟ์สด TikTok แต่พอไลฟ์สด TikTok เนี่ยบางทีพูดอะไรนั่นนู่นนี่รุนแรงเนี่ยมันก็ตัดทิ้งโดนแบน7วัน14วันมั่งหรือบางทีมีอะไรตั้งโชว์ผิดกฎมันจะแบนมันจะตัดก็เลยตัดปัญหาครับ FC จะได้ชมท่านเรวัชไลฟ์สดแบบเต็มๆนะฮะที่ช่อง YouTube โจ เรวัชกลิ่นเกษรนะไม่มี พลตำรวจโทนะครับนี่ช่องนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอที่ขึ้นหน้าจอนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ คนติดตาม ลงคลิปแรกไปแล้วโอ้พันแล้วท่าน
ผ่านแล้ว
พันแล้วเราเพิ่งลงคลิปแรกไปเมื่อตอน 4-5 โมงเย็นวันนี้นะครับตอนนี้ทุ่มหนึ่งคนติดตามพันแล้ว
5 โมงเย็น
ยอดดู
ผมแปะไว้ที่ใต้ TikTok ผมด้วยนะครับใต้ TikTok ผมแปะลิงก์เข้าไว้นะครับ
ครับ
FC TikTok ผมก็แปะลิงก์เข้าไปที่ YouTube ได้เลยนะฮะ ต่อไปผมจะไม่ได้ไปไลฟ์ทางช่อง TikTok นะผมอดพูดเวลาหลุดพูดไปพูดเรื่องปืนเรื่อง มีดเรื่อง
มันรุนแรง
มันเตือนผมตัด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 แล้วมันตัดผมไปเลยนะฮะ
ครับ
บางทีเขาเชิญผมไปสอนเขาจะเชิญผมไปสอนก็เรื่องการใช้อาวุธปืนใช้อาวุธ ในการต่อสู้ในการยิงต่อสู้คนร้ายในการปะทะเข้าปิดล้อม ในการล่าถอย เอ๊ะ แล้วผมจะไปสอนวิชาอะไรไม่ใช่ไปสอนทำขนมเค้ก พอมาโชว์ปุ๊บ TikTok เขาก็จะมีกฎชุมชนเขาไง
ครับ
ผมก็เลยหงุดหงิดนะเอ๊ะแล้วผมจะพูดได้ไงที่มัน smooth เวลาผมจะต้องสาธิต ประกอบด้วยปืนด้วยมีดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ไอโอ๊คก็แนะนำว่ามาช่อง YouTube เลยครับ
เปิดช่องของท่านเลย
เปิดช่องเลยผมก็เปิดช่องไม่เป็นที่จริงผมมีช่อง ก่อนหน้านี้พยายามจะทำอยู่นะที่ว่า
ตอนนั้นท่านจำรหัสเข้าไม่ได้แล้ว
ไอ้พลตำรวจโทปรากฏว่าผมจำรหัสไม่ได้จำรหัสเข้าไม่ได้รหัสเปิดไม่ได้เพราะผมทำไม่เป็นไงร้านค้าผมไปซื้อโทรศัพท์มาเขาก็เปิดให้ผม
เข้าไม่ได้ ครับ
แล้วมันก็ดันไม่บอก
ไม่บอกอีเมล
มันไม่บอกอีเมลไม่บอกอะไร
ครับ
พอก็ถาม iPad ผมก็เหมือนกัน iPad ก็ตั้งอยู่ครับผมจะใช้เป็นอะไรก็ไม่ได้
ครับ ครับ
มันถ้าล็อกแล้วผมก็เปิดไม่ได้เลย
ครับ
ก็ ผมจะ70แล้วไงจะ 70แล้วนะครับมา
ครับ สวัสดีครับผมโอพีครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึง
ค่ะ
เครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ใช่
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัว แต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามาดดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้วราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน 12,800 บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
VIP เราจะติดให้ราคา 6,800 บาท
6,800 บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหมฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะ
ฟรีค่าแรง
ฟรีค่าติดตั้ง
นะในบริเวณ
ไม่เกิน 200 โล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกิน200 โล
ไม่เกิน 200 โล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นFC ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมด
ทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วย
ค่ะ
ที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้
ใช่
เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ OVP ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ 20 ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ
ครับ สวัสดีครับผม OVP ครับวันนี้ผมก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟจากศิลปินร็อกยุค 90 ที่เรารู้จักกันดีนะครับกาแฟบิลลี่เข้มของศิลปินบิลลี่โอแกนนั่นเองครับมันก็มี 2 แบบนะครับแบบ smooth กับแบบ strong นะครับวันนี้คุณแม่ทานแบบ smooth รู้สึกยังไงครับหลังจากทานแล้ว
ก็รสชาติกลมกล่อมดีนะคะ ก็สำหรับเราสูงอายุแล้วก็มันจะนุ่มนวลอะทานแล้วแบบสดชื่นค่ะ
แล้วแบบ strong ฮะที่พี่น้ำทานเป็นยังไงครับ
ทานแล้วรู้สึกถึงความเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ดูสุขุมเหมาะสำหรับผมที่เป็นวิศวกรเวลาทำงานเราต้องการใช้สมอง
ครับ
และผมต้องดื่มทั้งวัน
อ่าฮะ
อันเนี้ยเหมาะเลยครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกาแฟบิลลี่เข้มนะครับในแบบ smooth และแบบ strong 2แบบนี้ไปทานนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ ID Line ของพี่บิลลี่เลย ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ1กระปุก 100 กรัมราคา 190 บาทไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ชงได้หลายวันหลายแก้วเลย อย่าลืมทักไปหาพี่บิลลี่ทาง ID Line นี้ได้เลยนะครับส่วนผมวันนี้ต้องบอกเลยว่า กาแฟบิลลี่เข้มนั้น เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม